ไปตลาดช่วงนี้ปลาก็ขายกันเยอะซะเหลือเกิน ก็จัดไปเลยสิคะสองเมนูรวมกันอย่างปลานึ่งแจ่วมะกอก วันนี้เนี่ยแม่เจมาแจกสูตรกันเองกับมือ เพราะงั้นก็ไปทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกก่อนอื่นเลยเราก็มาจดวัตถุดิบกันก่อน แม่เจแกซื้อปลานิลมาก็ทำการหมักด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือป่นให้มีรสชาติกันสักหน่อยค่ะ แม่เจแกก็พลิกหน้าพลิกหลังคลุกเข้ากันอย่างเมามัน แล้วแกเนี่ยก็บอกว่าเอาไปพักไว้ก่อนให้เข้าเนื้อ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มาเตรียมผักกันค่ะ จะกินปลานึ่งทั้งทีไม่มีผักนึ่งก็ไม่ได้ไหมล่ะเธอ ก็จัดกระหล่ำหั่นแบ่งส่วน ตามด้วยฟักทอง แม่เจเนี่ยแกชอบทานฟักทองมาก หั่นแล้วหั่นอีก แกบอกวันหนึ่งให้เต็มหม้อนั่นแหละ แล้วก็ต่อด้วยบล็อคโครี่ แกบอกว่ากินเยอะเนี่ยดีต่อสุขภาพ อ่ะ เรื่องผักใดๆก็ต้องยกให้แม่เจนั่นเลยค่ะ ต่อไปแม่แกพาฉันมาคั่วพริกคั่วหอมแดง แล้วก็กระเทียม แกคั่วจนเจนี่น้ำหูน้ำตาไหล แสบตากันไปหมด เจบอกแม่พอแล้ว แกก็บอกว่ายัง ฉันยังไม่พอ เอาจนกว่ามันจะหอมนั่นแหละ แต่คือแค่นี้เนี่ยก็ไม่ไหวจ้ะ แม่เจแกคงสงสารก็เลยยกออกจากเตา แล้วใส่ลงในครกเตรียมโขก แกบอกว่าได้เวลาทำแจ่วมะกอกสูตรเด็ดกันแล้ว ก็โขกกันไปเลยจ้ะ เรียวแรงนี่ก็ดีไม่ตกเลย แล้วแม่เนี่ยก็ใส่ปลาร้า น้ำปลา ผงนัว แล้วก็มะกอกจ้ะ แม่เจแกบอกว่ากว่าจะได้มะกอกป่ามานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องสั่งจากบ้านที่ต่างจังหวัดมาเลยล่ะ แล้วก็โขกโขกเอาเอาเอาเข้าไป จากนั้นก็โขกกันอยู่นาน ก็ตักขึ้นใส่ถ้วย แล้วรอทานคู่ปลานึ่งกันค่ะ มาถึงเวลาทำปลานึ่งกันละ ก็ใส่ปลาลงไปในซึ้งเลยค่ะ เจบอกแม่ถ้าไม่ทานปลานิลล่ะแม่เปลี่ยนได้ไหม แม่แกก็บอกว่าไม่ได้ฉันทำอะไรให้กินก็ต้องกิน ไงล่ะแม่เจโหดซะด้วย แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆ แล้วนึ่งให้ปลาสุกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พอมาดูก็อ่ะสุกพอดี หอมทานละทุกคน เปิดไฟแล้วยกออกจากเตา ใส่ถาด กินคู่ข้าวเหนียวร้อนๆ บอกได้เลยว่ามีหมดกระติบค่ะ ลูกเพจก็ไปลองทำตามดูนะ ส่วนเจกับแม่เนี่ยก็ขอตัวไปทานของแซ่บกันก่อนเด้อจ้า ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ ชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ